สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณน้องนะคะ วันนี้เราจะไป cardio กันสักนิดนึงนะคะ เพื่อกระชับกล้ามเนื้อนะคะทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรานอนเลยนะคะ ท่าต่อไปนี้นะคะ เราจะทำเซตละ1นาทีก็ได้ หรือจะนับไปสัก 30 ครั้ง หรือจะเท่าไรก็ได้แล้วแต่เราจะกำหนดนะคะ เราเริ่มต้นจากการประคองศีรษะค่ะ มือสองข้างประสานไว้ที่ท้ายทอยประคองศีรษะไว้ หุบศอกขึ้นมาค่ะ เราจะสลับเข่ากันนะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 12 23 24 25 26 7 28 29 30 ค่ะ กลับมาค่ะ จตุลังกา เลื้อยไปด้านหน้า upward ออก downward นะคะยกส้นเท้าก้าวหรือกระโดด เงยหน้าเหยียดหลังครึ่งหนึ่งออกพับลำตัวก้มค่ะ เข้าวาดแขนขึ้นยืดตัวขึ้น ออกคลายนะคะ จากนั้นมืออยู่ระดับเดียวกับข้อศอกนะคะ เราจะงอเข่าขึ้นมาแตะที่มือนะคะ ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เราจะวิ่งกระโดดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่กลัวเหนื่อยนะคะ ไปเรื่อยๆ 11 12 3 14 10 6 17 18 19 20 1 22 13 24 5 26 27 18 29 30 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก และเข้า ออกพับลำตัวก้ม เข้าเงยหน้าเหยียดหลังครึ่งหนึ่ง ออกย่อ ก้าวหรือเดินหรือกระโดดค่ะ ยุบศอกลดอกจตุลังกา เลื้อยไปด้านหน้า upward ออกดาว ยกขาขวานะคะ เป็น B-boy เป็นเอกปาดานะคะ แตะ ยุบ ยืด ถอย ยกขาซ้าย แตะ ยุบ ยืด ถอยไปเรื่อยๆ ก้าวมาเลยก็ได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆคลาย เข้า ออกคลาย หายใจเข้า หายใจออกคลาย จากนั้นค่ะมือรองไว้ที่ด้านหลังค่ะหลังสะโพกเรานะคะ จากนั้นเราจะเอาส้นเท้า มา1 12 14 16 17 9 20 23 24 25 26 7 28 29 30ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก และหายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวก้ม เข้าเงยหน้าเหยียดหลังครึ่งหนึ่งออกย่อ ก้าวเรียกกระโดดจตุลังกา เลื้อยไปด้านหน้า upward ออกดาวถอยหลัง เดินหน้า จตุลังกา ถอยหลัง เดินหน้า จตุลังกา ไปค่ะ จะขึ้นตรงๆหรือจะขึ้นแบบพุชอัพก็ได้นะคะ หรือว่าจะสไลด์เลื้อยอย่างนี้ก็ได้ ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลาย เข้า ออกคลาย และเข้า ออกแชร์โพส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ค่ะ หายใจออกคลาย นะคะ หวังว่าคงจะเรียกพลังงานนะคะ การสูบฉีดไหลเวียนของโลหิตไปเลี้ยงหัวใจได้อย่างเพียงพอนะคะ ทำจำนวนครั้ง ได้มากกว่านี้นะคะทำเวลาได้ยาวนานกว่านี้ได้นะคะลองไปฝึกกันดูค่ะ